เราอ่ะเป็นคนนาราใช่ไหมพี่เราเกิดมานาราแต่เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นคนนาราเราคิดว่าเราอ่ะคือคนปัตตานีเราเป็นคนยะลา
คนสามจังหวัด
คือเนี่ยคือบ้านหลังใหญ่ที่แบบเรารักมาก
อยากให้พี่ได้ลองมาสัมผัสแบบนี้เราอยากให้รู้สึกแบบที่เรารู้สึกอ่ะเออรู้สึกบ้านเราน่ารักดีนะ แม่ลงไปไหน
แวรุงไปไหนปิ้ง
แม่เหรอไม่ จะพามาดูไก่กอเละ
ไก่ก็แล้วมันต้องพลิก
มันต้องแบบ
เนี่ยย่างนั่นแหละ
กอเละกอเละ กอเละแปลว่าอะไร แปลว่าคงเคง
คงเคลงพลิกไปพลิกมา
เหมือนเรือกอเละอย่างนี้ก็มันก็คงเคงใช่ป่ะแบบบางคนก็เขียนออกเสียงแรกๆเป็นกอและแต่จริงๆมันคือไก่กอและ
ก็แหละ กอนและกอนและ เขาทัก
น่าจะรู้จัก
Assalamualaikum ba. Nak tengok perahu sikit. Boleh ah? Oh, klik alih. Oh, tengok boleh. Oh, Assalamualaikum ba.
ขอบคุณนะคะ
ไม่ beli ke?
ไม่ beli ห่อ beli anak nak bakar ke
เอาไปว่ากัปปอนี่
อ๋อ
สวยกว่า
อิมกาเซ
ตัวจริงเยอะเลย
สบายดีไหมครับ
สบายดี
ผมแค่มาซื้อของมาทักลูกสาวลูกสาวเนี่ยชอบมากเลยลูกสาว
เอ้ย
เราอยู่ตรงนี้ สามสิบปีสี่สิบปีแล้ว แต่บางที่นั้นเราก็ไม่เคยได้ไป ก็ได้ได้เห็นจากจากวัยรุ่นไปไหนนี่แหละ
คือสองคนนี้ทำให้คนภายนอกมองว่าสามจังหวัดเนี่ยไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิด
อืมก็ขอให้ทำรายการนี้ต่อไป อย่างน้อย ผมและครอบครัวก็ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะ
โอ้
<laughs> ติมอกาเซ
เอ้ยมาเซ่
เยอะมากสิ
ติมอกาเซนะคะ
โอเคนะ
ขอบคุณมาก
เอ้ย
คือมันเป็นความน่ารักของชาวบ้านที่แบบเขาจะดีใจมากเลยนะที่เขาถามว่าแบบเฮ้ยคนพวกนี้เขามาจากไหนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่เมื่อกี้เขาก็แถมไก่กอเล่แถมตั้งหลายอย่างข้าวเหนียวก็ไม่คิดตังค์
ถ้ายิ่งแบบรู้ว่าไม่ใช่คนที่นี่อ่ะ
ใช่
แถมได้แถม
ใช่
ให้ได้ให้ถ้าสมมติพี่ไปร้านน้ำชาใช่ไหมอยู่ดีๆ มีคนจ่ายแบบไม่บอก
อืมเขาจะเลี้ยงโดยอัตโนมัติ
ใช่
เขาจะเลี้ยงคนนอกโดยอัตโนมัติ
อืม แบบนั้นใช่
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเลี้ยงด้วยความที่แบบศาสนาด้วยมั้งที่แบบยิ่งให้ยิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนไก่กอแล้วไงเขาให้แบบให้หลายอย่างบอกว่าไม่ต้องคิดเอาคิดตังค์ไปเลยเขาบอกว่าไม่เอาไม่อยากเอาตังค์ อยากให้เขามาเที่ยวอีก <laughs> น่ารักมาก มายีละ
อ่า เขิน
น้องเขิน รอ
อ๋อ
<laughs> อุตส่าห์ตามมา บ้านเราก็จะแบบเด้ไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยเออมาจากไหนแม่เป็นยังไงบ้างเขาก็จะถามสารทุกข์สุขดิบกันเรารู้สึกว่าแบบนี่มันคืออัตลักษณ์บ้านเรานี่มันคือแบบอยากให้พี่ได้ลองมาสัมผัสแบบนี้อะเราอยากให้รู้สึกแบบที่เรารู้สึกอ่ะเออรู้สึกแบบบ้านเราน่ารักดีนะ ตัวเราที่เราทำสื่อเราก็ภูมิใจว่าแบบเฮ้ยบ้านฉันมีแบบนี้นะงานเราที่ออกมา ก็มีคุณค่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนดูเขาต้องได้อะไรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามแบบเออพยายามตกแต่งแบบเสิร์ฟเสิร์ฟให้เขาแบบตั้งใจเสิร์ฟอะแบบนี่คืออาหารที่เราปรุงมาแล้วนะแบบ
อืม ใช่
เออแบบ คนดูมาลองกินดิซิมาดูซิว่าแบบมันอร่อยหรือเปล่ากับงานที่เราทำอะไรเงี้ย
<laughs> แวรุงไปไหนปิ้ง
แวรุงไปไหนปิ้งแวรุงไปไหนปิ้งแวรุงไปไหนปิ้ง
แวลุงไปไหนปิ้ง แวลุงไปไหน อยากเห็นว่าเราอ่ะภูมิใจมากนะที่เราเกิดมาเป็นคนนราธิวาสไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราไปเที่ยวโน่นนี่นั่นเรากลับมามองบ้านเรา เออยังไงก็ยังกลับอยู่นราอยู่ดี
อืม